สูตรปลาร้าบองอร่อยๆค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมแรกที่จะต้องเตรียมก็คือ เตรียมปลาร้า หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ ปลาร้าให้เอาไปปั่นให้ละเอียดก่อนนะคะ เตรียมข่า สองร้อยหกสิบ กรัมค่ะ เอาไปปั่นแบบละเอียดหยาบค่ะ เตรียมตะไคร้ สองร้อยหกสิบ กรัม ตะไคร้ก็เอาไปปั่นแบบละเอียดหยาบเหมือนกันค่ะ เตรียมหอมแดง สองร้อยเจ็ดสิบ กรัม เตรียมกระเทียม เจ็ดสิบ กรัม นำกระเทียมและหอมแดงไปปั่นแบบละเอียดหยาบเช่นกันค่ะ เตรียมมะขามเปียก หกสิบ กรัม เตรียมพริกป่น หก ช้อนโต๊ะ และเตรียมน้ำตาลทราย สอง ช้อนโต๊ะ เตรียมผงนัว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ และเตรียมใบมะกรูดซอย สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อเตรียมส่วนผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มทำปลาร้าบองแบบอร่อยๆกันค่ะ ก่อนอื่นให้เอาข่าและตะไคร้ที่ปั่นแบบละเอียดหยาบเอาไปคั่วจนแห้งค่ะ ต่อมาใส่หอมแดงและกระเทียมลงไปค่ะ คั่วทุกอย่างให้เข้ากันจนส่งกลิ่นหอมและแห้งค่ะ หลังจากนั้นใส่ปลาร้าใส่มะขามเปียก ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วมาปรุงรสด้วยใส่น้ำตาลทราย ใส่พริกป่น และใส่ผงนัวค่ะ ชิมรสชาติปลาร้าบองของเราให้ถูกใจขาดเหลืออะไรใส่เพิ่มได้ค่ะ เมื่อชิมรสชาติถูกใจแล้วปิดเตาไฟ และใส่ใบมะกรูดซอยลงไป คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน พร้อมเสิร์ฟเมนูนี้กับผักสดหรือผักต้มอร่อยแน่นอนค่ะ ถ้าชอบเมนูนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง totikky tikky ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้พบกับสูตรอาหารอร่อยๆและทำง่ายในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ